อ้าวมาแล้วบาดนี้ สวัสดีคลิปหนึ่งครับพี่น้อง สิมาสัมผัสพ่อใหญ่หวังสันเด้ มาสัมผัสพ่อใหญ่หวังกับเสี่ยออก นี่
ตากัน
มามาเยี่ยมฮอดหน้าได้บ่นี่
มาเยี่ยมวันหน้า
ตั้งกล้องสัมผัสกันเลยที่แรกว่าสิไลฟ์สดบ่ได้หรอกเฮ็ดเป็นคลิปสัมผัสเอา
เออเฮ็ดไปจิตภาพก็ได้
เป็นจังไดสุขภาพร่างกาย ปีนี้
สุขภาพร่างกายก็
อืม
พอไปพอมา
พอไปพอมา
อยู่ ก็ก็ไข้ขึ้นแนวมันก็ได้พักพักผ่อนมาหลายเดือนแล้วเนาะ
ครับ
พูดได้ข่อยเศร้าไปตั้งแต่มิมิถุนา
อืม
ไป สิ้นเดือนมิถุนา
สุขภาพร่างกายหมอเขาว่าเป็นจังไดเป็นอีหยัง
เป็นเบาหวาน
อืม
เรื่องเบาหวานขึ้นตา
ครับ
นั่นแหละมองมองมัน
มองมันมองมันสิไปมาบ่สะดวก
คือ มองภาพสะดวกมันเป็นยังขึ้นขึ้นตาเขาว่าร่างกายพอพักพักผ่อนหน่อย
พักผ่อนหน่อยพักผ่อนบ่เพียงพอ
คือมันพักผ่อนบ่เพียงพอน้ำตาลก็บ่หลายดิ
อืมจักสอบ
น้ำ
คนละน้ำตาล
น้ำ น้ำนวลน้ำตาลโอ้ยกันหลายมันหลายมันเดี๋ยวมันสิเฮ็ดใส่ของหวานกินได้กินเยอะ
บ่ให้ถามให้ถามอีหลีบาดเนี่ยสุขภาพเลยก็พ่อซ้ำเห็นนี่ล่ะพอไปมา
เออ อ่าไปบ้านไปไปมาได้
เดินเฮือนก็บ่สะดวกเออก็พอได้ไปได้มาได้
เออพอไปได้มาได้
เพราะว่าตอนนี้พอหวังเนี่ยอายุก็ประมาณ
ห้าสิบแปด
ใกล้สิหกสิบแล้ว
เออคันคันแม่นคู่นี่ก็รอแต่ไป
เกษียณเกษียณ
ไปลงเวลาอย่างเดียว
แม่น
มันเกษียณ
ปีนี้ได้ไปน้ำสาวหน่อยบ่บาดนี่ถามจังๆ
ปีนี้บ่ก็ว่าขอลาขอพักเพิ่นเพราะว่าเพื่อเพื่อสุขภาพเจ้าของ
อืม ครับ ผู้ใดได้ไปค้ำให้บัดนี้
บัดนี้ก็
มีคนค้ำบ่
ได้ได้ ลูกชายมาจากทางเมียงเมียงอุบลพอละ
เอ้ยมาจากบ้านผมเลย
เออบางนั้นมันก็ พ่อเรียนได้อยู่ดอก
อืมพอจึงเพี้ยนได้อยู่
เออพ่อจึงแทนได้อยู่กาอาศัยกับมันนั่นละมันให้บ่ได้โนดดอกแต่ว่าได้บอกบอกบอกมันดอกว่าให้มึงมัน
ครับ ครับ อืม
มันแก่มันมันฟังเอาเด้อคันเจ้าของบ่ได้ได้โนดมันฟังมันแก่เอา
ครับ อืม ปีนี้สิพักซะก่อน
ปีนี้ว่าสิว่าสิพักแต่ว่าบ่
เสียไปอีกบ่
สิสิไปอยู่สิไปหาจอบสิพักบ่พักคือคือคือไปจอบไหนวะที่
อืม อ๋อครับ
คันไปเล่นแบบ แบบประมาณ
ยาวเลยจังซี่
บ่ไปไปบ่ได้
ไปบ่ได้
คันเดือนเดือนนึงประมาณจักสี่หางานเออไปไปได้ให้มีมีเวลาพักพัก
อ่าอ่า คันแม่นศิลปินก็รับเชิญเป็นบางงาน
พักน้ำ เออไปเป็นบางงานเออเป็นเป็น
เนาะ อืม
ไปได้
แต่ว่าปีนี้เบิดปีนี่ขอพักซะก่อน
เออขอแต่ว่า ขอพักซะเกินคือขอขอพักไปว่าไปลุยสู้มือสู้มือไปบ่ได้คือเก่า
อืม ครับ
คือ
มันมันสุขภาพร่างกายถึงอายุขัยนำเนาะ
แม่นเทิงอายุไขเทิงสุขภาพร่างกายเจ้าของ
อืมอืม ครับ
เรื่องเล่นเนี่ยมันเล่นได้คือเก่า
ครับ
เลยว่า คืออยู่ดอกคือฮอดหมู่บ่แม่นหยังคือฮอดหมู่คือฮอดทีมงานเคยเล่นได้ฟังเพลงจังซี่
อืม แม่นแม่นแม่น แม่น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 ครับแม่น
แนวคนเคยเล่นเนาะ
แม่น
ได้ยินเสียงดนตรีได้ยินนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
อ่าคิดฮอด คิดฮอดพ่อใหญ่ใจ
คิดฮอดหมู่เออ
คิดฮอดพ่อใหญ่ใจ
บ่คิดฮอดหมอดอกใจหัวแล ไปคิด
บาดนี้คือว่าลูกชายไปอยู่น้ำเพิ่นบ่
บ่
บักลอก คือจังไดผู้ใดไปอยู่น้ำเพิ่น
ลูกไส้เนี่ยไปอยู่คำผุนปีนี้
อ๋อ ไปเป่า
แม่นไปเป่าคำผุนแม่นหัวหน้าเพิ่นก็วิทูลเพิ่นก็โทรมานี่ล่ะมามาเล่นน้ำอยู่เพิ่นว่าเออฝากลูกชายให้เพิ่นล่ะ
เออ อ๋อ นึกว่ามันบักล็อกไปเป่าอยู่น้ำเพิ่นสนอกว่าโอ้ไปไปคณะคำผุนเนาะ
บ่ อันไป
อืมอืมอืม
ไปกับอาจารย์ดำเพราะว่าอาจารย์ดำหาไปบัดนี้
โอ้ครับครับ อืม
อาจารย์ดำเลยบ่ไปน้ำลูกไส้ดอกเอาแต่แต่บอกลอกไปผู้เดียวบัดนี้ที่แรกว่าที่ให้ลูกไปกับกับลูกไส้หามือทับเป็ดไปเพิ่น
ครับ
มาส่วนอยู่นี่ล่ะ
อืมอืม
ก็เลยว่าให้ลูกไส้ไปน้ำผมเนี่ยอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ดำเนี่ย
จานดำจานดำไปพุ่น
เออ บัดนี้อาจารย์ดำเลยบ่ไปน้ำ
อืม เนี่ย
จักไปหากินแนวใดผู้ปอบตัวนั้น เออ เลยไปแต่ลูกไส้ผู้เดียว
ทีมลูกได้เจ้า
ทีมลูกไส้อ่อนซ่อนลูกไส้เลยไปอยู่น้ำพอดี
โอ้ย อืมอืม
ไปไปอยู่น้ำพญเลิศอยู่หัน
อืมพอจะเลื่อนหัวล้าน
อ่า พญเลิศว่าลานผู้ก็น้ำน้ำทีมงานเคยเคยเคยเล่นเคยน้ำกัน
อืมอืม ลูกพี่ควายตัวน่ะ
เออพญเลิศจันจันจันแหลมบ่จันจันซี่เนี่ยรู้จักกันเบิดละ
จานแหลมจานแหลม ครับครับ
ทีมดนตรีอยู่หันเคยเพราะว่ามีแต่หมู่เคยเล่นร่วมร่วมงานกัน
อืมอืม ไม่ได้ซุ่มกินซีนเก่ง
เออมีแต่ตุ้มกีตีนอยู่ร่วมกัน แหลมตะบันเออ เออไปอยู่ผลก็เลยว่าฝากลูกไส้ในเด้อว่าซั่นเลยว่า
ๆอืม
อันนั่นเมียงก็บอกสอนลูกเขาก็เลยว่า
ครับ
เออให้ลูกไส้มันไปอยู่พุ่นล่ะเพราะว่าเขาก็เป็นหนุ่มเป็นแหน่นหาเงินได้โตเลยว่า
ครับ อืม
สุขภาพมันก็จังซี่ก็ เทิงก็ได้คันคันหันไปจังซี่มันก็ได้ลาสองเดือนหรือสามเดือนต้องลามาหาหมอเทื่อนึงเขาเขาเจ้านัดมาเช็คตาบ่หรือมาเช็คน้ำตาลบ่
ครับ อืม อืม
แต่ว่านั่นยาน้ำตาลบ่ได้กินเด้เขาให้แบบให้แบบว่าให้
ซีดเอาบ่บ่
ให้ให้อิหยังล่ะให้ควบคุมอาหารเอา
อ๋อเขาก็ว่าหันเกี่ยวกับ
แบบว่าบ่ให้กินหวานของหวานมันเค็ม
อืม ข้าวเหนียว
ข้าวข้าวเหนียวข่อยทุกมื้อข่อยกินข้าวเจ้าเด้
อืมข้าวเหนียวกินบ่ได้
ข่อยข่อยกินข้าวเจ้ามาเป็นปีหรอกตั้งแต่ข่อยรู้จักว่าข่อยเป็น
อืม เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันสิมีน้ำตาลหลาย
มัน มันสิอันมันสิเป็นแป้งหลายมันสิเป็นน้ำตาลหลาย
แม่น ซุปเป็นเหล้าโทษเบาหวานจ่อยๆเลย
เออนั่นล่ะเฮาตั้งแต่เฮายำมันซื่อๆมันก็หวานเนาะยำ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 ไปฟังมามันก็หวาน
หมอ หมอเนี่ยหมอเนี่ยห้ามน้ำตาลเป็นหลักเนาะแต่ว่าปลูกไว้เต็มอยู่นี่
ก็เลยว่า เออ เออ เออ
สั่งมันเด้อเนาะ
ตะกี้ข่อยกินดีดีข่อยกินเขาก็ใบน้ำอ้อยก็ดีข่อยมักแนวข่อยแล้วเนาะกินก็บักขามหวาน
แน่ มาเก็บสุกบ่ว่าแห้งหวานแห้งเลยนี่
เออมาเก็บตัวแห้งหวานแห้งก็กินอายุแต่ว่ากินเพราะหาอยาก
เออ
เฮาสิกินหลายคือเก่าก็บ่ได้
โอ้หวานนี่เลยมาเก็บมาเก็บไม่ใช่ปีไหม
โอ้บ่เก็บเป็นกี่ปี
อืม
อันกินเพราะหาอยากแบบว่าค่ะสิกินกินกินคือเก่าบ่ได้บัดตะกี้กล้วยข่อยกินได้แท้แล้วหวีบุ่น
อืม
อันนี้กินกินอายุเพิ่นว่าบ่ใช่ว่าสิกินบ่ได้กินอายุแต่ว่าเฮาต้องต้องจำกัดปริมาณ
ครับ ครับหมอสั่งมาอย่างสั่น
เออ หมอสามารถว่านะเพราะว่าคันกินหลายน้ำตาลเฮาสิขึ้นเนี่ยมันก็สิเดี๋ยวเรียมันสิแล่นขึ้นตายอีกคือเก่ามันสิยากมันสิมั่วแต่ว่าก็พ่อไปพ่อมาเลยไปตัดแว่น
อืม อืม ครับ
เลยไปตัดแว่น ทั้งลูกสาวก็บ่ให้ไปดอกเพราะว่าสุขภาพเจ้าของก็
มันมัน
คันมันมัน
มันงานหลายแล้วมันทั่วเนาะมันบ่ได้พักผ่อนเต็มที่
มันงานหลายมันมันมันทั่ว โอ้ไปหกเดือนเนาะพี่กายนี่ไปหกเดือนบ่ได้มีมือพักมือผ่อน
เข้าใจอยู่ครับสุขภาพ แม่นแม่น
นอนน้ำรถมันก็นอนซ้ำนั่นเนาะ
มันก็นอนซ้ำนั่นล่ะมันก็บ่ได้เหยียดคิงเต็มที่
จะไปนอนจังไดเออเออคันว่าเล่นประมาณนี้ข่อยสิ
อืม
ข่อยอาจสิไปได้หยังว่าที่คันเล่นประมาณห้องหกทุ่มฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งให้ไปนอน
ครับ ครับครับ อืม
แต่ว่ามันไปไปไปบ่ได้คือเก่าหนึ่งมันมันก็บ่แล้วข่อยคือเก่าข่อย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 เบิ่งแล้วข่อยก็คาใจคือเก่าว่าดนตรีมันก็บ่ม่วนมันก็บ่แล้วข่อยฟังแล้วมันก็บ่คือก็ก็ได้อยู่นำหมู่คือเก่า
แม่นแม่น ครับครับ อืม อืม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 
ข่อยเลยว่าตัดสินใจข่อยเลยเออสู้ดีบ่ไปซะคันคันไปนี่ไปนอน
เข้าใจเข้าใจตัวนั้น มันมันเคียงหู
เคียงหูไปนอน
อ่าเว้ยจังซี่บ่
นอนนอนฟังแล้วมันคือมันมันมันคือบ่แล้วมันคือบ่ผ่าน
อ่า อ่า สู้แล้วบ่ไปดีกว่า
เออสู้แล้วบ่ไปบ่อยากได้เห็นเออมันจังบ่ได้ยินบ่ได้เห็นซะได้วางสิ
นอนอยู่เฮือนจังบ่ได้ยิน อ่า สรุปแล้วปีนี้พ่อหวังนะครับพี่น้องเพิ่นกะเพิ่นกะสิพัก
ก็สิพักก็สิไปอยู่แต่ว่าอาจสิไปจอบไปแจ๊บไปนำวงนั้นวงนี้อาจสิไปงานบ่หลาย
อืมอืม อืม
แต่ว่าบ่ทันรับปากบ่นี่ดอกโทรมาบอกข่อยว่ามันยังแต่ว่าทันได้โทรศัพท์ใหม่
บานนี้ไปได้ทุกวง
เออ
การรับจ็อบนี่ไปได้ทุกวง
เออไปเลยทุกวงแต่ว่าให้ให้ให้ข่อยไปค้ำ
อืม ให้ไปประจำนี่ไปคำนี่บ่ไหวแล้ว
บ่บ่ไหวเพราะว่าให้ให้ไปเล่นแบบแบบแบบเก่าให้ไปค้ำว่าเท่านั้นเท่านี้ผมมีงานหลายอยู่เด้อาจารย์คือบ่มักงานหลายแล้ว
เพราะว่าสุขภาพ ครับ อืม ครับ
คือคือคันแม่ครูมันก็เกษียณแล้วไปว่าง่ายๆ
แม่นครับ ว่าง่ายก็คือว่าคันมันไปเล่นก็เอิ้นข่อยไปเป็กซะเป็กหนึงก็สิเมื่อจังซี่นะสิบ่กินแซ่คือเก่าแล้ว
เออ เออ
<laughs> ถ้ามันกินการกินเหล้าก็ดีแต่กินกินแซ่หัวลาน้ำซุมื้อนี่
เออแม่น เออแต่แต่หัวละน้ำบอกอยู่ได้ไปได้
ซุ เออซุมื้อนี่เอิ้นข่อยเป็กแล้วก็เมื่อก่อนจังซี่นะได้อยู่
อืม เออเป๊กเป๊กนี่ก็ไปนั่งจุ่มจุ่มบ่ได้เพราะว่าข่อยสิเมาเออเขาเรียกว่าอืม
นะครับ อืม เอาเปิดใจจานหวังกับพี่น้องคลิปนี้ไม่จะดูเห็นกับเขาอยู่นะครับเปิดใจจานหวัง <coughs> ว่าเพิ่นสิได้ไปนำหมอลำอีกบ่เพิ่นก็ว่าไปได้อยู่รับจอบ
ไปได้อยู่แต่ว่ารับจ็อบ
เป็นงานเล็กๆน้อยๆงาน
เออ
จอบๆแจ๊บๆแต่ว่าคันสิไปค้ำวงคือเก่าคือสมัยตั้งแต่ข้าวยังหนุ่มคือจังรุ่นหมู่ผมนี่ไปบ่ได้แล้ว
แม่น อืม
พอสุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็เบาหวาน
เบาหวาน
เบาหวานเป็นหลักเนาะบ่เนาะ
แม่น
สุขภาพก็คือเบาหวานน่ะเป็นหลักตอนนี้นะครับแต่ว่าก็ให้พ่อหวังสุขภาพแข็งแรงไว้ๆเบาหวานก็ขอให้ช่วงให้เศร้า
คัน ครับ
เอออายุมันขวัญยืนไปหน้า
คัน
ผมโพผมใส่
คันมันคันมันเซาได้ก็สุขภาพคือว่ามันมันเป็นได้มีอภินิหารเนาะ
ครับ
มันเซามาเออตามันก็แจ้งกว่านี้มันก็
อืมอืม
เบาหวานมันก็นั่นกว่านี้แล้วก็สิไปลุยต่อคือเก่า
ตามั่วป่ะ
มันมั่วเด้
นั่งเถอะเพราะว่าพอจะว่าพอผมผมเปลี่ยนแล้วแต่ว่าผมถามเนี่ย
อันนี้มัน มั่ว
ผมเปลี่ยนแล้วมันเป็นมั่วๆนะมันหาลังเถอะมันยิ้มยิ้มยิ้มในตาเนี่ย
เออนั่นแหละเริ่ม
เหี่ยวดูขนาดนี้เมื่อคืนนี่
เออนั่นแหละ
<laughs> ตายแล้วผมบัดเลย
ไปตรวจเลือดที่ไหนบ่
บ่บ่บ่ผมไปแล้วบ่พ่อ
ไปไปบ่พ่อบ่พ่อหมอ
บ่พ่อ
บ่เข้าไปฮอดหมอกับบ่พ่อแล้ว